เสร็จแล้วครับ อาหารมื้อค่ำของเรา outdoor แบบง่ายๆ อันนี้คือทอดมันใบเปราะนะครับ นี่ก็กุ้งฝอยชุบแป้งทอด นี่ แกงส้ม ใบผักหวานกับปลาย่างนะครับ อันนี้ต้มไผ่กับย่านางนะครับ มีน้ำพริกแมงดาคู่กับผักแก้มนะครับ นี่ก็มีอาจาดนะครับ เอาไว้กินกับของทอดนะครับ ว้าว ที่เห็นนี่ทั้งหมดไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ ลงทุน ครับมื้อเย็นกำลังอร่อยกันเลย อืม นี่ครับ ทอดมันใบเปราะ แกงส้มผักหวานกับปลาแห้ง
ปลาย่าง
นี่ ปลาแห้งย่าง นะครับ
ปลาย่าง
อืม ย่างกุ้งคือแป้งทอดนะครับ
อื้อหือ
อืมอร่อยกันใหญ่